กดยัง
ไหน อ่าเริ่มแล้ว <coughs> ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมา ทำวิธีการพับกรอบทองให้ดูนะครับอันนี้เป็นทอง นะครับ เก้าหกจุดห้า นะครับ เก้าหกจุดห้า ครับเป็นกรอบทองลงยานะครับ ก็ นี้เราก็มีสอนในหลักสูตรเลี่ยมพระเหมือนกันนะครับเพราะว่า ค่าแรงปัจจุบันนะครับการเลี่ยมพระพับกรอบทองนะครับ อ่าราคาจะจะเริ่มต้นอยู่ที่สามร้อยบาทถึงสี่ร้อยบาทนะครับอันนี้ก็แล้วแต่งานแล้วแต่พื้นที่นะครับแต่อย่างร้านผมนะครับอ่าเลี่ยมด้วยพับหลังด้วยนะครับจะเริ่มต้นที่สามร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองคำนะครับพ่อโสธรนะครับประวัติศาสตร์นะครับเนื้อทองคำนะครับอันนี้เนื้อทองคำนะครับเดี๋ยวเราจะ ลองไปเจียนะครับผมจะใช้ อ่าแบบการเจียแบบแมนนวลนะครับ เพื่อจะเข้ากรอบแผ่นหลังนะครับตามมาครับมาที่นี่ดีกว่า สวยเลยครับจ่าเลย แจ๋วเลย อันนี้ไม่ไม่สัมภาษณ์ลุงพลใช่ไหมเนี่ย
ไม่สัมภาษณ์ครับไม่สัมภาษณ์ลุงพล ลุงพลกำลังมาครับ
ตัดครึ่งเลยอาจารย์
ฮะ
ผมตัดครึ่งนะแต่ว่าตัวหนังสือก็ยัง
ตัดครึ่งแล้วมันยังไม่ได้ไหมวัดได้ไหม
ได้
วัดได้เออ
สัมภาษณ์ลุงพลหน่อย
อ่าเดี๋ยวผมจะใช้ มอเตอร์นะครับในการเจียนะครับอันนี้มอเตอร์จะเป็นใบ เจียเพชรนะครับ นี่ผมจะไว้อยู่ด้านหลังบ้านนะครับผมจะเจียกับแผ่นหลังไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยครับกล้อง นะครับการเจียนะครับก็จะเจียติดกับแผ่นหลังไปเลยนะครับอันนี้จะเป็นการเจียที่แบบแม่นยำที่สุดนะครับ อ่า ครับทุกท่านที่สนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อ่ากดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับผม อ่าผมจะใช้การเจียนะครับแต่การออกแบบนะครับผมใช้เลเซอร์ในการตัดนะครับ แผ่นหลังถ้าอยากจะแม่นจริงๆต้องเจียนะครับ อ่าผมก็จะทำการเจียนะครับใบเจียเพชรนะครับถ้าเกิดเราตั้งดีๆเวลาเจียมันจะไม่สะท้านมือนะครับ อ่า ของพวกนี้อยู่ที่การออกแบบนะครับ อ่าเจียเข้าไปเลยครับ บางคนก็อาจจะกลัวโดนเศษทองนะครับเอออาจจะกลัวโดนแผ่นทองนะครับคือถามว่ามันโดนไหมมันก็โดนนะครับแต่มันไม่ได้เข้าลึกถึงขนาดนั้นนะครับทุก อ่าทุกอย่างก็ต้องมีการฝึกขึ้นมาเหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไล่ละนะครับ ไหนดูซิ เหลืออีกนิดนึงนะครับเหลืออีกนิดนึงนะครับ อันนี้การเลี่ยมกรอบทองผมก็พอมีประสบการณ์อยู่ประมาณ สี่ห้า ปีนะครับ การเลี่ยมกรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นการ เข้ากรอบทองหรือจะเป็นการพับหลังนะครับ เข้า ตลับนะครับ อ่ะโอเคละนะ นะครับเดี๋ยวไล่อีกนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวไปเอาตะไบไล่เก็บนะครับมา นี้ลูกศิษย์ก็กำลัง ฝึกทำกรอบทองเหมือนกันนะครับกำลังฝึกพับหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็น
ขนาด
อ่าขนาดขนาดแกนนะครับขนาดแกนกับ
ฝา
อ่าฝาหน้าฝาหลังนะครับเพื่อที่จะเอาไปคำนวณว่ากรอบทองใบหนึ่งเนี่ยต้องใช้แผ่นหนากี่มิลกี่มิลนะครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรของผมนะครับ ว่าไงลูกว่าไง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  อันนี้ก็จะเป็นโกดังนะครับกำลังทาสีอยู่นะครับ ไว้ มาเก็บเครื่องนะครับ ทีนี้ ครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมานะครับแต่งนะครับแต่งให้ อ องค์พระเนี่ยพลาสติกนะครับ อ่าเราก็จะวางเข้าไป นะครับ เนี่ยพอดีเลยนะครับแทบจะไม่แทบจะได้เอไม่ไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะครับ เนี่ยครับ วางเข้าไปให้พื้นที่มันเหลือในการพับหลังนะครับ อ่า ด้านบนอาจจะ อ่าเป็นเป็นเนินนะครับเป็นเนินขึ้นมาอย่างนี้เราก็ต้องแต่งด้วยตะไบนิดนึงนะครับ นี่นะครับด้านบนมันจะสโลปลงแบบนี้นะครับ ด้านข้างถ้าเกิดเรา อ่าคำนวณกรอบสูงเกินไปเราก็ต้องมาไล่เก็บข้างให้มันต่ำลงนะครับเพื่อที่จะพับแผ่นหลังได้นะครับ อันนี้ก็มีอยู่ในหลักสูตรนะครับช่างที่เลี่ยมกรอบทองเป็นนะครับจะได้เปรียบมากเลยนะครับ เพราะว่ามูลค่าสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี่ยมก่อนกรอบเงินกรอบทองนะครับ อ่า กรอบพวกนี้นะครับเวลาเราพับหลังนะครับเราจะวางกับแผ่นเหล็กเลยไม่ได้ครับเพราะว่าบางทียามันอาจจะแตกได้นะครับเราต้องต้องหาผ้ามาลอง นะครับ วันนี้ไม่ได้ถอดนั้นลิ้นพันกันเลย วางเข้าไปครับ อ่าวางเข้าไปให้มันเหลือพื้นที่ในการพับหลังนะครับพับด้านหลัง เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับต้องต้องคำนวณมาให้แม่นยำมากที่สุดนะครับบางท่าน อาจจะใส่เทียนนะครับซึ่งเทียนเนี่ย บางทีมันก็ดีสำหรับกรอบทองที่มันบางแต่สำหรับกรอบทองที่มันนุ่มและ ที่มันแข็งนะครับไม่สมควรที่จะใส่เทียนเพราะว่า เวลาเราพับหลังเข้าไปแล้วเนี่ยบางทีนะครับมันอาจจะทรุดหรือมันอาจจะเบี้ยวนะครับเพราะฉะนั้น นะครับกรอบพวกนี้นะครับเราต้องคำนวณให้ดีครับ นะครับต้องคำนวณให้ดีแล้วต้องเจียให้พอดีนะครับเวลาพับหลังเนี่ยขอบมันจะไม่ล้มนะครับขอบมันจะไม่ล้มไม่เอียงนะครับ มันจะไปตามรูปที่เราเจียไว้นะครับ นะครับตัวนี้จะเป็นตัวประคองนะครับตัวประคองไว้นะครับ โอ้ย เกือบเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วน้ำยาไม่เข้าขอบดีนะเห็นเนี่ย เวรกรรม พับเข้าไปละงานเข้าเลยเนี่ย อันนี้น้ำยาไม่เข้านะครับ นี่โอ้ยเกือบแล้วนะครับเนี่ย ถ้าน้ำยาไม่เข้านี่งานใหญ่เลยนะครับ พับเข้าไปนี่รั่วเลยนะฮะ นะครับ นี่ขนาดผมเองผมยังพลาดได้เลยนะครับ นะ เอาแผ่นหลังใส่เข้าไปครับทีนี้ครับ นะ กระจกหน้ากระจกหลังนี่ต้องคำนวณออกมาให้ดีนะครับถ้ากระจกมันใหญ่กว่า มันใหญ่กว่าแผ่นหลังนะครับเวลาเราปิดมันปิดไม่ได้ พอมันปิดไม่ได้นะครับมันก็จะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นให้มันหลวมสักนิดนึงก็ยังดีนะครับให้มันอยู่ในประมาณนี้นะครับอันนี้ด้านหน้านะครับ นี่คือด้านหน้าด้านหน้านะครับขอบกระจกจะสูงกว่าด้านหลังนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันมีพวกไข่ปลาหรือ เป็นพวกอ่า เป็นเป็นพวกลายกระหนกหรือเป็นพวกยาเนี่ย มันจะสูงกว่าด้านหลังนะครับ เวลาเราใส่เข้าไปมันจะมองเห็นขอบด้านหน้าด้วยนะครับเห็นไหม มันจะมองเห็นแบบนี้เลย นะครับ นี่เห็นไหมด้านหลังนี้ต้องต่ำกว่านะครับไม่งั้นมันจะดูตุงไม่สวยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาดูเอ้ยค่อยมา เรียนรู้เอานะครับ อ่าใส่แผ่นหลังเข้าไปครับ อันนี้ผมจะใช้เขาเรียกหางปลากระเบนนะครับหางปลากระเบน ครับเราจะใช้ประมาณนี้ครับ สำหรับตัวผมเลยเนี่ยบางทีเราอาจจะใช้ค้อนเคาะให้มัน ลงไปประมาณสัก สามสิบองศาหรือสี่สิบห้าองศานะครับเคาะให้มันเข้ารูปก่อน เคาะให้มันเข้ารูปก่อนนะครับ อ่าเคาะให้มันเข้ารูปนะครับแต่บางทีผมขี้เกียจผมก็อาจจะกดไปเลยก็ได้นะครับนี่อย่างเงี้ยผมก็จะกดเลยนะครับเพราะว่ามันพอดีเลยนะครับ ตบไอ้นี่ลงไปเลยครับตบทองเข้าไปเลย นะครับนี่ครับเห็นไหมครับค่อยๆตบเข้าไป นะครับค่อยตบเข้าไป เทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องเรียนรู้นะครับถ้าเราถนัดอันไหนเราก็ทำแบบนั้นนะครับ พับเข้าไปเลยครับ เหลือพื้นที่ในการพับขอบประมาณสัก ศูนย์จุดสาม มิลนะครับ นี่ครับถ้าเกิดเราคำนวณมาดีนะครับเจียเจียมาพอดีนะครับเวลาพับหลังมันจะพับง่ายครับมันจะไม่มีปัญหาเลยครับ เนี่ยครับ แปดสิบปีนี่เป็นพระที่ผมเลี่ยมบ่อยมากที่สุดเลย แปดสิบปีกรมตำรวจนะครับประวัติศาสตร์กรมตำรวจนะครับก็จะเลี่ยมบ่อยมากนะครับ ด้านมุมเราก็ตบเข้าไปเลยครับนี่รีดเข้าไปเลย นะครับ เนี่ย นะครับมันเป็นมุมแบบนี้ใช่ไหมครับอย่ากดนะครับให้เราใช้ อ่าด้านที่มัน หนาๆนะครับตบเข้าไปครับตบเอียงเข้าไปอย่างนี้ครับตบเข้าไปในแนวโค้งนี้ปุ๊บตบเข้าไป ตบเข้า ตบเข้า อ่า แล้วก็รีดครับ นี่เห็นไหมครับจะเข้ามุมพอดีเลย นะครับ อ่า มาไล่ด้านบนครับทีนี้ ด้านบนด้านบนเราก็ตบมุมเข้าไปเหมือนกันครับเราอยากให้งานมันเลี่ยมเราตบเข้าไป นะครับ ปึ๊บอ่ากดไปเลยครับ อ่า ตบเข้าไปครับ ปึ๊บ อ่าเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มุมไหนที่มันไม่สวยมุมไหนที่มันไม่ดีนะครับเราก็ไล่กดรีดเอาอีกนะครับรีดเข้าไปเลย นะครับ อันนี้เราก็สามารถเคาะได้ครับแต่เคาะเบาๆนะครับเคาะให้ทองมันเข้ารูปนะครับ
ก็รีบตามเข้าไป
ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ห้องในเลยครับ อันนี้ถ้าตรงปลายมันแหลมขึ้นมาครับเราก็ใช้ตะไบไล่ออกนะครับ อ่า ถ้าลูกค้าซีเรียสนะครับก็ให้เขาเก็บเศษทองไปนะครับ อืมเพราะว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่เอาทองลูกค้าอยู่แล้วนะครับหรือถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากให้เราตะไบออกก็ปล่อยให้บาดคอไปเลย นะครับเพราะว่า พวกพวกตรงนี้นะครับเวลาปิดตรงปลายเนี่ยมันอาจจะมีแหลมนิดนึงนะครับถ้าเราไม่ตะไบออกนะครับเวลาใส่เข้าไปมันก็จะเกี่ยวมันก็จะบาดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ อย่าซีเรียสนะครับ อันไหนที่เราทำแล้วมันโอเคเราก็เราก็ทำไปนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่โอเคเราก็ปล่อยไปอย่างนั้น นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ นะครับ สังเกตดูนะครับด้านหน้าจะสูงกว่าด้านหลังนะครับเวลาเราดูข้างๆเนี่ย มันจะดูโอเคกว่านะครับอย่างบางที่เขาอาจจะเลี่ยมด้านหลังสูงกว่าด้านหน้านะครับซึ่งอย่างนี้มันจะมองดูไม่สวย นะครับเห็นไหมครับ อ่าอันนี้ดูด้านหลังครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองคำนะครับเสร็จงานแล้วก็มาฉีดน้ำยาเช็ดนะครับ เช็ดให้สะอาดนะครับเช็ดให้ใส นะครับ อืม นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยวันนี้ได้ค่าแรงขั้นต่ำแล้วครับสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทนะครับรวมกับอีกสององค์นี้นะครับผมได้เงินแล้วเก้าร้อยบาท นะครับ พอแล้ววันนี้เก้าร้อยบาทนะ นะครับ ได้แล้วเก้าร้อยบาทยังไม่รวมชุดนี้นะ ชุดนี้อีกสี่องค์นี่องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาท มันเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ย
สี่ร้อยห้าสิบคูณสี่พันหกห้า
พันหก
ยี่สิบพันแปดครับ
พันแปดบวกอีกเก้าร้อย
แต่แบบว่าสองพันเจ็ดครับ
สองพันเจ็ดวันนี้สองพันเจ็ดนอนสบายแล้วเด่นเลย <laughs> อืม นะครับ วันนี้ผมได้แล้วสองพันเจ็ดนะครับสบายแล้วนะครับ สองพันเจ็ดถ้า ถ้าถ้าตีไปวันละสองพันสามสิบวันเท่าไหร่
ก็ แปดหมื่นแปดหมื่นเจ็ดครับ
โอ้เดือนละแปดหมื่น นะครับไม่ต้องเอาถึงแปดหมื่นหรอกเอาเดือนละห้าหมื่นหกหมื่นพอแล้วชีวิต
สี่หมื่นก็
นะ อืมสี่หมื่นก็ก็เลี้ยงครอบครัวได้แล้ว
ถึงบ้านแล้ว
นะครับอืมถ้าภาระไม่เยอะนะครับ เนี่ย นะครับ
อาจารย์เนี่ยครับ เนี่ยอันนี้คือแกนสี่มิลกับฝาหนึ่งมิลครับพอดี
เหลือไหมเหลือพับไหม
เหลือครับเหลือเยอะอยู่ครับ
ต้อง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 ใส่แผ่นหลังเข้าไปด้วยนะ ต้องใส่แผ่นหลังเข้าไปวัดด้วยคือต้องรวมทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นแผ่นหลังแล้วก็
ฝาหน้าฝาหลังใส่อันเนี้ยอันนี้ใส่แล้ว
ใช่ อ่าฝาหน้าฝาหลังและแผ่นหลังด้วยแผ่นเนี้ยแผ่นด้านหลังเนี่ย เนี่ยแผ่นด้านหลังแบบเนี้ย
ครับ
ต้องใส่วัดเข้าไปด้วยนะ
ครับ
อ่าแล้วมันต้องเหลือพับอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสาม มิล
ครับพอครับ
อ่าพอพอก็ไปจัดเลยทั้งนั้น
ครับ
นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผม ลาเพียงเท่านี้นะครับวันนี้เดี๋ยววันนี้ก็มีลูกศิษย์มาเรียนก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เข้ามาสอนแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้มาจากที่ไหนนะมหาสารคาม นะครับมหาสารคามนะครับเดินทางมาไกลเลย นะครับ อืม นี่ก็โกดังนะครับ วันนี้ก็เอาเครื่องมาตั้งไว้ให้ลูกค้าดูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ ไปขนเครื่องที่โกดังมาไว้นี่นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับผม